สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนกันเด็กๆนี่ตอนนี้ กำลังจะไปลงเรือเดี๋ยว
อ่า
เรือที่ปากพนังจะพาเด็กๆไปลงเรือครั้งแรกของเด็กๆ เดี๋ยวคอยตามมาเล่นะว่าเด็กๆขึ้นเรือจะมีแบบ สนุกไหมหรือว่าจะเป็นยังไงนะตามมาเล่เดี๋ยว เราไปกับลุงเอ แล้วก็
ลุง
พี่เซาแล้วก็นางเอกมิวสิก
อืม
นี่ เด็กมาเร็ว
สวัสดีค่ะย่างเด็กๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วมา อันมาวัดดีดจองรถเช่าไหนนะ
หวัดดีหนุ่ย
ต้องสบายนิดเลยนะ
เออ
ไปค่ะเรากำลังจะไปลงเรือกันแล้วไปกันเลย
แล้วตอนแรก หนุ่ยนึกว่าแฟด
สวัสดีตัวตานี่เฟสเลย
อ๋อทีละคน ที่เราโมเกียนเราไม่ทันได้ท้ายเพราะเราข้ามมาแล้วตอนนี้เรากำลังจะข้ามลบไป
อ่า
ซึ่งเด็กๆมาเร็ว ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือกันเรียบร้อยเราดูจากสภาพแม่จ๋า <laughs> เด็กๆกันหนังประจำทีกันเลย คนมันจะตื่นเต้นนะ <laughs> หนูฟังพี่เอก็อยู่ฟังหนู บ๊ายบาย